เฮ้ยเดี๋ยว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
POV รายการนะครับที่จะพาทุกท่านสำรวจมุมมองในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะมีข่าวอะไรเกิดขึ้นพวกเราก็จะมาคุยกันผ่านมุมมองของผมอาจารย์ดร.ตฤณ
โพรักษา
อาจารย์ดร.ตฤณห์โพธิ์รักษานักอาชญาวิทยาและ
แนนซี่ Happy Nancy ตอนนี้ก็คือเป็น dive master แล้วก็เป็นคนสวยมากๆ แล้วก็มีเพื่อนเป็นเซเลบริตี้แล้วก็ต่อไปอยากคิดว่าอยากจะเป็นนัก grooming หมาแมวแล้ว เพราะรู้สึกว่า energy ในการ grooming แมวตัวนี้มันแบบ
อ่ะ วันนี้เห็นหน้าฉากหลังเราแล้วเนาะเขียนว่า Happy New Year นะครับก็ขอส่งความสุขนะครับสคสไปให้ทุกท่านที่กำลังมีความทุกข์หรือว่าอยากได้กำลังใจนะครับซึ่ง
Happy New Year อืม อืม
EP วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตลอดทั้งปี
อืม
ที่ผ่านมานะครับว่าเจอเรื่องหนักๆกันมาทั้งปีแล้วเราควรจะมีแนวคิดยังไงนะครับหยุดหยุดหวีหยุดดึงออกมา วางไว้ตรงนี้
ฉัน ADHD อ่ะเธอ
อ่ะปีทั้งปีมีใครเจอกับเรื่องดังนี้บ้างนะ
มันติดลิปกลอสอ่ะ
นี่คุณแนนเขาเอาเสื้อที่มีสีมากที่สุดในตู้มาใส่ อันนี้ผมเอาของพ่อมาครับเสื้อตีกอล์ฟ
<laughs>
<laughs> ส่วนอันนี้แม่ให้มาเมื่อกี้อ่ะ
อืม
ปีนี้ทั้งปีเราเจอเรื่องหนักหนากันมาต่างๆกันหลายๆแง่มุมไม่เหมือนกันแต่ก็ผ่านมาและหมดปีและปีหน้าเป็นปีแห่งการเริ่มใหม่นะครับวันนี้เราก็อยากจะมาให้กำลังใจแล้วก็ให้แง่คิดต่อเรื่องต่างๆที่เพื่อนๆเจอแล้วกัน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นทำงานหนักมาทั้งปีไม่สบาย
หมดไฟ
เป็นโรคแบบโรคร้ายแรงอย่างเช่นเพิ่งค้นเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งเพิ่งตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นหนี้ผัดวันประกันพรุ่ง
เลิกกับผัว
สูญเสียคนที่รักอาจจะคนที่รักเสียชีวิตไปพ่อแม่ปู่ย่าตายายเสียชีวิต
เออ เออ
แล้วก็ที่ทำงาน toxic
หัวหน้าแม่งแย่
เพื่อนหักหลัง
โอ้โหเด็ก Gen Z ทำไมทำแบบนี้
แฟนมีชู้
และเด็ก Gen Y ก็ยังยอมอย่างนี้
แฟนนอกใจ
โอ้โหกูโดนเต็มเต็ม
<laughs> ทั้งหมดนี่ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเพื่อนๆน่าจะเจอกันมาเนาะ
เออ
คราวนี้เราจะมาพูดทีละข้อแล้วกันว่าที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเราเจอเรื่องแบบนี้มาเราควรจะทำยังไง
อือหือ
เอาคุณแนนก่อนหัวข้อที่คุณแนนชอบครับแฟนนอกใจมาทั้งปี
ค่ะ หัวข้อ
ทำไงดี
<laughs> เฮ้ยแฟนฉันไม่ได้นอกใจ
อ้าวมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มีไงหมายถึงว่า
ผัวนอกใจอ๋อ
แฟนเก่าเคยมีแฟนเก่าที่นอกใจอ่ะ
toxic toxic
อ่ะแฟน toxic อ่ะ
ทำยังไง
ก็เดินออกมาอย่างสวยงามแต่ก่อนที่จะเดินออกมานั้นอ่ะมันก็ต้องมี process เยอะมากมายก็คืออย่างแรกเลยเราต้องคุยกับตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิตของเราอ่ะมันมีคนนี้อยู่ด้วยแล้วมันดีไหมในอีก
ถ้ามันเข้ามาแล้วชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นล่ะ
ก็ เดินออกมาแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดได้และมันต้องใช้เวลา
แล้วพี่แนนทำได้แต่ว่าหนูเสียใจอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงคะ
ก็เสียใจก็ต้องเสียใจค่ะเราไม่สามารถหยุดความเสียใจได้แต่เราเลือกที่จะมีความสุขตอนที่เรามีความสุขได้ก็คือแปลว่าเราไม่ต้องเสียใจนาน
กระบวนการเสียใจเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ถ้ามนุษย์เราไม่รู้สึกเลยเนี่ยแหละแปลกนะครับ
ใช่
สรุปแล้วก็คือเราทบทวนดูดีๆเนาะถ้าเรื่องเป็นแฟนนอกใจเนี่ยชีวิตเราเนี่ยพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมาจนโตป่านนี้แล้วเนาะทำไมคนที่มาทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยเป็นคนแปลกหน้านะอยู่ดีๆเข้ามาทำให้คุณเป็นทุกข์คุณลองคิดดูดีๆคุณอยากจะเป็นทุกข์แบบนี้ไปตลอดไหมถ้าอยากจะหยุดกระบวนการนี้ไว้ให้เสียใจแต่เพียงเท่านี้ก็ต้องเข้มแข็งครับมันจะเจ็บแป๊บเดียวแต่ความสุขระยะยาวอ่ะคุ้มมากกว่าที่จะเลือกจบความสัมพันธ์
ใช่ ใช่ อืม อืมเห็นด้วย
แล้วก็สำหรับใครที่เลิกกับแฟนอย่าเอาคนอื่นมาแทนเด็ดขาด
จริงอันนี้แบบอันนี้คือถูกต้องใช่เลย
เธอเนี่ยมีประสบการณ์เวลาเพื่อนเธอเลิก
เพราะว่านี่เป็นคนขี้เหงาเอาตรงประสบการณ์ตรงเลยเพราะว่าพออยู่คนเดียวแล้วจะรู้สึกว้าเหวหัวใจ เออแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราใครเข้ามาเราเอาหมดเลย
ไม่เลือกเลย
ไม่เลือกเลย
มันไม่ดีนะครับแบบเนี้ยอย่างน้อยก็ต้องเลือกคนที่มัน
แล้วมันกลายเป็นว่าเราอ่ะยิ่งซึมเศร้าเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ามัน
เราคาดหวังด้วยแล้วเราก็
เออ
อาจจะเปรียบเทียบพอมาเจอคนนี้ตอนนั้นที่ฉันไปกับแฟนเก่ามันมีความสุขมากกว่านี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
เขา ใช่ อะไรอย่างนั้นเออแบบทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ให้ฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆเราเป็นแบบนี้ตอนเด็กๆเราเป็นแบบนี้เราเอาคนใหม่มาแทนที่คนเก่าตลอดเลยเว้ยทำให้
ตอนนี้ก็ยังเป็น
ไม่เป็นแล้วคิดได้แล้ว
โอเคค่ะคุณน้า
<laughs> คือคิดดูสมมุติว่าเรายังเจ็บจากคนเก่าแล้วพอเรามาเจอคนใหม่แต่คนใหม่ดันชอบเราจริงๆอ่ะมันจะเป็นการทำร้ายเขานะ
เออ มากซึ่งอ่ะ
เธอทำมาแล้วหลายคน
ทำมาแล้วอุ้ยคนแนนว่าคนเดียวที่เขาชอบแนนมากจริงๆแล้วแนนก็ไม่ทำอะไรใส่เขา
แล้วเธอไปหักอกเขาเหรอแล้วเขาเสียใจไหม
ใช่ เสียใจมากๆแล้วก็
แล้วเธอรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเหี้ยชีวิตนี้กูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะ
แล้วทำไหม
ไม่ทำแล้วไงตอนนี้ก็เลย
<laughs> เออดีดีเธอขอหัวเราะใหญ่กว่านี้ในฐานะที่จบการแสดงมาครับ <laughs> เอาอีกยาวกว่า มองกล้องมองกล้อง จ้องเข้าไป <laughs> ยาวกว่านี้ <laughs> อันนี้ผมได้ energy แล้วผมรู้สึกว่าคุณแนนเหนื่อยแล้ว
เออ ตอนนี้ออมแล้ว
energy มาที่เรา ทีนี้พอแฟนมีชู้แฟนนอกใจและถ้าทำงานหนักมาทั้งปีแหละพี่แนนทำงานหนักมาทั้งปีช่วงนี้กำลังจะสิ้นปีปีใหม่แล้วเนี่ยสิ้นปีเราไปทำอะไรดี
อืม ก็ สิ้นใจไง
สิ้นปีคือสิ้นใจทำงานหนัก
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ได้พักเลย
ทำงานหนักมาทั้งปี
อืม
แนนเชื่อว่าเวลาของทุกคนมีเท่ากันก็คือ 24 ชั่วโมงถูกปะและแนนก็เชื่อเสมอว่าใน
อืมอืม
24 ชั่วโมงเนี้ยเราสามารถเจียดเวลาเพื่อทำอะไรอย่างอื่นที่เราชอบได้อย่างเช่นตอนนี้แนนอะมี ไม่ใช้คำว่า routine ดีกว่าใช้คำว่าตอนนี้แนนตื่นมาแนนก็ฟังเพลงแจ๊สนั่งสมาธินั่งได้1นาที2นาที3นาที4นาที5นาทีนั่งไปเถอะอย่างน้อยนั่งแล้วก็ออกไปเดินยามเช้าพาจูงหมาเดินอะไรเงี้ยซึ่งแนนก็มีเวลาเท่าทุกคนแต่ทำไมแนนถึงออกกำลังกายได้
อืม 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 อืม
พาหมาไปเดินเล่นได้
อืม
นู่นนี่นั่นได้เพราะว่าแนน
มันอยู่ที่การจัดสรรเวลา
ใช่เพราะว่าแนนจัดสรรแนนก็มีงานเยอะนะทุกคนชอบคิดว่าแนนไม่มีงานแนนเกาะแม่กินอะไรเงี้ยซึ่งก็คือเรื่องจริง
อืม <laughs>
<laughs> ล้อเล่น
จริงๆ อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าที่ปีที่ผ่านมาเราทำงานหนักมาก
อืม
ถ้ารวมๆแล้วแค่หน่วยงานรัฐนะที่ไปบรรยายมาเป็นร้อย
อืม อืมแล้วเธอยังมีเวลามานั่งเมาท์มอยกับฉันเนี่ย
เออมีเวลาทำ POV ด้วยเนี่ย
เออ
แล้วก็มีเวลาเล่นกับแมว ถ้ารู้สึกว่าวันไหนไม่มีเวลาก็จะเอามันไปนอนด้วยเออแล้วก็มีเวลาเล่นเกมด้วยครับ
ใช่ ใช่เห็นปะ อ่ะถูกต้องแนนก็มีเวลาแบบดูหนัง Netflix มีเวลาแบบไปเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยอยู่ที่ตัวเราจะสร้างอารมณ์ยังไงอ่ะเออในวันนั้นน่ะเออ
อืม value เหรอ สะ อืม เราอยากได้มูดแบบไหน
มันมีคลื่นความถี่
ไหม
frequency ของเราอยู่แล้วอ่ะเออ
อืม คือเราเนี่ยเป็นคนที่เหนื่อยล้าจากการยืนมากเพราะว่าเวลาสอนหนังสือเนาะอย่างน้อยยืน6ชั่วโมงต่อวันยืนแบบยืนสอนหนังสือมันใช้ energy มาก
เข้าใจเลยเออ
แล้วก็แต่เรายังหาเวลาไปนวดนะเราชอบนวดมากเราชอบนวดน้ำมันนวดอโรมา
นวดหู
นวดตีนปวดตีนเออ
อ๋อโอเค
กลายเป็นว่าเรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งที่เราชอบเสมอดังนั้นคุณต้องเจียดเวลาอย่าทำให้ร่างกายมันถูกใช้งานมากเกินไปเพราะว่าถ้าคุณป่วยคุณก็ทำงานไม่ได้นะครับ
เออ เออ ใช่ใช่ทุกอย่างก็ต้องเป็น balance อย่างแนนเงี้ยรู้ตัวเลยว่าชอบทำกิจกรรม surf ดำน้ำแนนก็ต้องทำกิจกรรมที่มันทำให้สองกิจกรรมเนี้ยมันดีขึ้นไปอีกอย่างเช่น
อืม อืม
การออกกำลังกายให้ร่างกายเตรียมพร้อมเสมอ
อืม กินดี
กินดี
นอนล่ะ
นอนดีกินยานอนหลับครบอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วถ้ามีคนเพิ่งเจอว่าเขาเป็นโรคร้ายล่ะเพิ่งไปตรวจมาแล้วพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะต้องใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นอีก
อืม
จะต้องมานั่งคิดทบทวนว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปหนึ่งสองสามสี่เสียใจได้แหละแต่ว่ามันจะต้อง
อืม มันคงเป็น
มันแก้ไขได้อ่ะ
มันคงเป็นอารมณ์ช็อก
ใช
เพราะว่าโรค่ร้ายแรงอ่ะมันจะนำมาซึ่ง
เออ
ความตายเนาะคือทุกคนก็ต้องกลัวความตายคนที่แบบฉันยั่งไม่ได้ทำอันนี้เลยฉันยังไม่ได้ไปเที่ยวรอบโลกเลย
ใช่ ใช ใช่ อ่า
พอเรารู้ตัวว่าเราเป็นโรคร้ายครับสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือ
อืม
ทำความเข้าใจอยู่กับตัวเองก่อน
อืม อืม
พออยู่กับตัวเองปุ๊บการเป็นโรคเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน
อืม ใช่ ใช่
มนุษย์นะอายุมากมันต้องมีสักโรคใดโรคหนึ่งอะเกิดขึ้นมาและโรคส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ด้วยแล้วก็การกินการเล่นการใช้ร่างกายด้วย
อืม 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 ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นพอคุณค้นพบแล้วเนาะว่าคุณเป็นโรคอย่างเช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจเส้นเลือดตีบ
อืม stroke อะไรเงี้ยเออ
หัวใจเต้นผิดจังหวะทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้คือเรื่องธรรมชาติแต่สิ่งที่จะทำให้เราเจ็บปวดน้อยลงคือการมีความสุข
ใช่แล้วก็อยากจะเสริมในเรื่องของการป้องกันไว้ก่อน
อืม อืม
เนอะอย่างเช่นอ่ะตัวอย่างเลยแนนเงี้ยก็จะกินวิตามินกินวันนี้กินวิตามินหรือยังคะ
อย่าง
เออเห็นไหมอ่ะเราก็จะต้องกินวิตามินให้ครบนะคะกินอาหารให้ครบหมู่ในทุกๆวัน
อืม
ขับถ่ายทุกวัน
อืม
อ่ะเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่แนนเตรียมตัวให้ตัวเอง
อืม อืม
สมมุติถ้าแนนต้องเป็นโรคร้าย
จริง
จริงๆเนี่ยแนนก็จะต้องออกกำลังกายเพิ่มไหมหรือเรากินมันเยอะไปวะลดลงหรือเนื้อแดงมากเกินไป
ๆอืม อืม เออ
ทุกอย่างคือทางสายการ balance
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำก่อน
เห็นด้วยค่ะ
บางคนไม่ตรวจและคิดว่าไม่ตรวจก็ไม่เจอ
ผู้หญิงด้วยผู้หญิงชอบไม่ตรวจสุขภาพช่อง
อืม อุ๊ย โอ้ยสงสารคนตัดต่อ
เพราะว่าอายและเขินเพราะว่าเนี่ยพอชอบคุยเรื่องจิ๋ม
อืม อืม
กับทุกๆคนที่เจอแดนตรวจภายในตั้งแต่20
อืม
23อ่ะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในโปรแกรม
อืม
แต่ตอนนั้น23เราก็ไม่รู้เรื่องนะหมอก็แบบ
อืม
เนี่ยแบบหมอก็แบบ ฮ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
<laughs>
แฝแล้วก็เครื่องแต่ว่าเครื่องสมัยนี้มันไม่ได้เหมือนหนังเมื่อก่อนที่เอาเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มันเป็นกลมๆเว้ยเอ็กซเรย์เป็นแบบ เป็นเครื่องเหมือนดุ้นอะ
เออ เอ็กซเรย์ผ่านแท่งเหรอ
อย่างนี้เลยเข้าไปใช่ปะมันก็จะ แล้วเขาจะทาเจลก่อน
เออไม่ทาได้ไหม
ไม่ทาเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้หรอก
อืมทำไม
มันแห้งมันแห้งก็อ่ะเอาเข้าไปแล้วอ่ะไม่หมอไม่ได้ควานอะไรเลยหมอเขาจะอยู่แค่เนี้ยอ่ะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะอ่ะไม่ต้องขมิบค่ะใจเย็นๆหายใจลึกๆมันตื่นเต้นก็ขมิบมันหนาวแต่เอาใจเย็นๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บ
แล้วเธอขมิบเหรอ <laughs> นานไหมผลน่ะ
แป๊บเดียวไม่ถึง10 วิแล้วไม่เขินเลยพยาบาลเขาจะชวนคุยเรื่องอื่น
อืม อืม
ลองไปดูเพราะว่า
เออ
สุขภาพช่องจิ๋มของเราเนี่ยสำคัญมันบ่งบอกได้หมดเออ
อันนี้ขอเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะเราเพิ่งเสียเพื่อนไปปีนี้ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตก
เออ โอ้สโตรกเหรอ
แต่ว่าเขาไม่เคยตรวจร่างกาย
อ๋อเสียใจด้วยเออ
ไม่เคยตรวจร่างกายเลยแล้วก็เส้นเลือดที่แตกเป็นเส้นเลือดเส้นที่ไม่ได้สำคัญจนมันแสดงอาการออกมาทางกายทำให้มันไม่เกิดความชาไม่เกิดความชักกระตุกอะไรเลยคือเลือดมันออกทีละนิดพอเลือดออกทีละนิด
เส้นเลือดฝอยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันออกทีนี้อ่ะมันออกมานานจนมันคั่งพอมันคั่งวันหนึ่งปุ๊บเขาล้มในห้องน้ำแล้วเขาก็เสียเลย
โอ้ my god
แล้วก็ไม่มีอาการอย่างอื่นมาก่อนหน้านั้นสุขภาพแข็งแรงดี <laughs> แข็งลิงแดง
แข็งเลยขอโทษ ขอโทษค่ะ
สุขภาพแข็งแรงดีเพราะว่าเขาไม่เคยตรวจร่างกาย
เออ อ๋อก็ไม่รู้เลยว่าคอเลสเตอรอลอะไรเท่าไหร่ยังไง
ใช่ ฉะนั้นการที่ไม่เคยป่วยไม่แปลว่าเราอ่ะข้างในโอเคนะครับฉะนั้นเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องสำคัญทุกคนต้องตรวจสุขภาพ
อืม อืม จริงเห็นแนนผอมๆอย่างนี้คอเลสเตอรอลสูงมาก
อืม อืมเหรอเพราะ
ใช่น่าจะกรรมพันธุ์
อ่า นี่กรรมพันธุ์ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้
เพราะว่ากินดีมากแล้วนะ
ให้ดูเหมือนสุขภาพแข็งแรง
<laughs> เออ
ฉันรักษาตัวเองดีกินก็ดีทำไมเป็นกรรมพันธุ์เป็นส่วนที่ทำให้คุณเป็นโรค
เออ ใช่ ใช่
อืม
มะเร็งเต้านมก็สำคัญนะคะ
อืมถึงแม้จะไม่มีเต้านม
นวดนวดนวด ใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีนมไม่มีนม
แต่ก็เป็นมะเร็งได้
ใช่เราต้องบีบบีบบีบขี้ขี้อย่างนี้เลย
อืมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรตรวจทุกปีป่ะมะเร็งเต้านม
ตอนอาบน้ำเราตรวจทุกวันได้เลยค่ะเรา
ถ้าตรวจไม่เป็นจะรู้ได้ไงล่ะ
นวด มันโหอะนมเราเรารู้ว่านมเรามันเป็นยังไงฮะนิ่มยังไงแต่ถ้าจับไปแล้วมันมีไตหรืออะไรเมื่อไหร่อ่ะเหมือนเป็นก้อนหินปูนเมื่อไหร่อ่ะอ่ะไปเลยค่ะหมออย่ารอ
อืม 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 แล้วความถี่คือต้องตรวจบ่อยแค่ไหน
สำหรับแนนนะแนนว่าเราอาบน้ำเราทุกวันอะหรือเรามีกิจกรรม
อืม
กับแฟนอะก็ถามแฟนเลยว่าเธอเธอนมเรายังปกติอยู่ปะนมเรายังสวยเหมือนเดิมไหมหรือว่านมเราแบบจับไปแล้วแบบอ่ะอุ๊ยทำไมมีเม็ดอะไรอะไรอย่างงี้
อืม แสดงว่ามันต้องจับละเอียดมากเลยนะ
ดูดนมก็ละเอียดอยู่นะเวลาดูดนม
จับเวลาจับ
เออ
มันคือมันต้องตั้งใจหาแล้วว่าถ้ามันเป็นแบบก้อนอ่ะ
ผู้ชายอะเวลามันจะดูดนมผู้หญิงอะมันก็ตั้งใจหมดอะถามอะมาถามหน่อย
เปลี่ยน
ค่ะ
ข้อต่อมาเป็นหนี้
อ่ะสำหรับแนนนะคนส่วนใหญ่ที่แนนรู้จักเลยอะใน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการคนนอกวงการคนอะไรก็ตามจะชอบใช้เงินเกินตัวโดยที่ตัวเองอะเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นักแสดงหรือฮอลลีวูดหรืออะไรก็ตามที่เขามีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนตัวเรานั้นอยากมีบ้างพูดเลยแล้วกันฮิปฮอปเพราะกูก็ฮิปฮอปอ่ะเอออ่ะเพราะว่าอย่างพวกแก๊งฮิปฮอปแก๊งสเตอร์เงี้ยเขาก็ต้องโชว์เพราะว่าคนผิวสีเมื่อก่อนเกิดจากอะไร
อืม คนอื่น อืม อืมอืมอ่า อืม ทาส
เออพูดตรงๆเลยอะแบกกระตั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอมันวันนึงที่มันมีอะมันก็ bling bling you know like bling
อืม เออใส่ทองเส้นใหญ่ๆฟันทองทั้งหมดเงี้ย
อันเนี้ย อันเนี้ยแม่ให้มา
เออ
3 บาทแล้วโอ้โห3 บาท
เออรถคุณแนนนะครับทะเบียน <laughs> ยังไงต่อ
20 <laughs> โอเคต่ออ่ะแล้วก็มันก็เกินถูกว่าเกินตัวเกินไปพอ
อืม รสนิยมสูงรายได้ต่ำ
เออแล้วพอต่อไปเรื่อยมันเริ่มเป็นดินพอกหางหมูอ่ะเหมือนมันหยุดไม่ได้แล้วอ่ะมันไปไป
อืม แล้วพอเราเป็นหนี้อะเราไปยืมเงินคนอื่นมาโปะหนี้ได้ปะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ปะ
แต่เราเห็นเขาทำไง
ก็ใช่ไง
เราเห็นดาราทำ
ก็มันไม่ได้ไงล่ะ
อืมแล้วมันก็ผิดไงแล้วพอดาราทำอ่ะดาราเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลมันเป็นเหมือนตัวแบบของคนอีกหลายๆคนเนาะสมมติว่าผมชื่น่ชอบฮิปฮอปคนเนี้ยฮิปฮอป singer คนเนี้ยผมก็อยากจะแต่งตัวเหมือนเขา
เออ ใช ใช่ ใช
ฉะนั้นพอเราไม่มีอ่ะ
่ เราก็อยากจะแบบพูดจาแบบเขาจะแบบพูดไปใช
เออพอเราไม่มีปัญ่ญาที่จะมีด้วยตัวเองอ่ะก็อาศัยทางลัด
อืม
ไปกู้หนี้ยืมสินเป็นสแกมเมอร์ไปทำธุรกิจสีเทาไปเป็นมิจฉาชีพ
อืม อืม อืม
ซึ่งเยอะมากก็
ใช่
ถ้าเป็นหนี้จริงๆนะครับก็วางแผนระเบียบการใช้เงิน
ถูกต้อง
คือเราต้องมีเงินเก็บอะแล้วเรื่องนี้ต้องสอนตั้งแต่เด็กด้วยนะ
ใช่
การอดออมเนี่ย
กระปุกออมสินมีค่านะ
ทุบแตกมาหลายอันแล้วเวลาอยากได้อะไรแต่มันคือเงินคุณไง
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นปะ ก็ใช่ไงก็ถูกแล้วนี่ก็ทุบมาแล้วเป็นสามเออ
อืม อย่า ยืมเงินคนอื่นไปรวย
อย่างแนนเมื่อก่อนเนี้ยอ่ะพูดเลยเล่าให้ฟังเลย
อืม
แนนเมื่อก่อนอยากได้ iPod มากเมื่อก่อนรุ่นเราเนาะถ้ามี
อืม
iPod วิดีโออะรุ่น Jack Sparrow อะไม่รู้จำได้ปะเท่ชิบหายกูอยากมีไม่รู้จะทำไงขอเงินเพื่อนแม่งเลย
เท่ อืม
มึงกูขอเงินบาทหนึ่ง ขอทุกคนเลยขอบัตร
คนละบาทเหรอ
โอ้
จริงเหรอ
แล้วได้วะ
ขอคนละบาทอะ
เออ
ขอกี่พันคนเนี่ย
ขอทั้งโรงเรียนอะ
<laughs> กลายเป็นว่าแต่ละคนเป็นพันนั้นสานฝันคุณแนน
เออ
เราได้จริงเหรอ
ได้จริงแล้วพูดกับเพื่อนเล่นๆเดี๋ยวมึงดูนะกูจะแกล้งขอเงินคนละบาทบางคนก็แบบกูไม่มีบาทเอาไป5 บาทเลยไป
เออ
เออ
เราได้จริงเหรอ
ได้
วิธีนี้ดีไหม
ก็ไม่ดีไงนี่คือบอกอยู่ว่ามันเป็นการเป็นสแกมเมอร์อย่างหนึ่งที่แบบเราเคยผ่านมาแล้วเราเรียนรู้แล้วว่ามันไม่ดีเราไม่ทำแล้ว
สุดท้ายแล้วเรา
อันนี้คือเล่าความผิดให้ฟังไง
เราไม่ภูมิใจนะถ้าเราเอาเงินมาด้วยวิธีที่เราไม่ได้ทำเองอะแล้วเราใช้ของอะทุกครั้งที่ใช้ของเนี้ยมันก็จะนึกภาพอะ
แต่ไม่แต่ว่าในไอพอดนั้นก็จะมีเงินอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นรับจ้างเขียนกรอะไรอย่างงี้ทำส่งงานครูให้อะไรอย่างงี้เอามา10 บาท100อะไรอย่างงี้
<laughs> สรุปเพื่อนเรียนจบได้เพราะคุณแนนนะครับ
ถูกหลายคนมาก
สรุปคือเป็นหนี้อย่าเพิ่งไปจบชีวิตตัวเองเนาะแต่ว่าเป็นหนี้เราต้องทำให้หนี้เราน้อยลง
ใช่
และไม่ควรกู้นอกระบบ
ไม่ควรมาก
พอกู้นอกระบบคุณทำงานใช้หนี้คุณใช้ได้แค่ดอกเบี้ยเงินต้นก็ยังอยู่เท่าเดิมคุณไม่มีวันใช้หนี้หมด
ๆเออ ใช่เป็นไปได้ให้ซื้อสดเลยงดเชื่อโรค
สำหรับคนที่มีเงินหมุนเป็นประจำอ่ะมันก็ผ่อนได้
<laughs> ผ่อนได้แต่ต้องวางแผนนะ
การผ่อน ใช่
เออ
แล้วถ้าสูญเสียคนที่รักไปเช่นคนที่รักเราเสียชีวิตไปคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เอออันนี้ก็
ทำไงดีพี่แนน
เราก็ต้องเสียใจอย่างแรกเลยอะเราก็ต้องเสียใจและคิดถึงแน่นอนแต่ว่า
ไม่ต้องเก็บไว้ครับความเสียใจทำได้
ใช่ร้องไห้ ระบายมันออกมาแต่ว่ามันก็เป็นสัจธรรมของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนึกออกปะ
สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ฟังนะ
เออ
คิดนะสำหรับคนที่ยังมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ให้เราเจอให้เราคุยอย่ารอให้ถึงวันที่เราจะต้องเสียดายเอาพูดเรื่องตัวเองแล้วกันดราม่าเลยนิดนึงคุณย่าเราอะอยู่แค่3ซอยถัดไปเอง
อืม แต่ที่บ้านนี้เหรอ
ซึ่งคุณย่าชอบโทรมาบอกว่าไปกินข้าวกันเดี๋ยวย่าเลี้ยงจริงๆเราไม่ได้อยากให้คุณย่าเลี้ยงแล้วคุณย่าก็ไม่รู้จะวิธีไหนให้หลานมากินข้าวด้วยก็คือ
อ่า ก็เลยบอกว่าเลี้ยง
เดี๋ยวเลี้ยงซึ่งเราหาเลี้ยงคุณย่าได้อยู่แล้วเลี้ยงข้าวคุณย่าได้ปกติแต่เรางานยุ่งมากจนแค่3ซอยนั้นน่ะขับผ่านทุกวันนะเธอเราไม่แวะหาย่าแต่เราก็รู้สึกว่าวันไหนว่างก็ซื้อของไปฝากคุณย่าไปเจอคุณย่าตลอดจนวันที่คุณย่าเสียก่อนคุณย่าจะเสียเขาก็อยู่ในห้องฉุกเฉิน
เออ
ICU เนาะคุณย่าเหมือนล้มแล้วก็ไม่มีสติเลยอะมาหลายวันวันแรกที่คุณย่าลืมตาขึ้นมาได้อะเราไปเยี่ยมพอดีคำแรกที่คุณย่าพูดคือกินอะไรมาหรือยัง
อืม อ๋อ
คือเราอะน้ำตาพุ่งเลยเธอคือ
อ๋อ
คุณย่ากินอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ๋อแต่ย่าถามว่ากินอะไรหรือยังโอ
ถามว่าเรากินหรือยังเราน้ำตาแตกเลยเราก็รู้สึกว่า
้ โอ้
ที่ผ่านมาเราสนิทคุณย่ามากเราเป็นหลานคนโตเราก็สำหรับคนที่ยังมีคนที่รักอยู่นะครับก็อย่าผัดวันประกันพืรุ่งเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่นอนหลับแล้วตื่นมาเจอวันพรุ่งนี้บางคนเขานอนหลับแล้วไปเลย
โอ้ อ ม จริงจริง เราต้องแบบ
คุณทำงานมาแทบตายเนี่ย
เออ
คุณร้องไห้แฟนทิ้งนู่นนี่นั่นเดือนนี้เอาแค่เดือนนี้ไม่ทั้งปีนะเดือนนี้คุณทำหน้าที่ลูกหรือยัง
อืม อื
คุณทำหน้าที่หลานหรือยังเดือนนี้คุณทำหน้าที่พี่หรือยังทำหน้าที่น้องหรือยังทำหน้าที่แม่หรือยังหรือมัวแต่สวมหมวกทำงานผู้จัดการ director อะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าลืมว่าบางอย่างที่มีคุณค่ากับจิตใจเราไม่ใช่คนที่เรากำลังโฟกัสอยู่ตอนนี้บางทีเพิ่งมีแฟนแล้วแฟนทิ้งแต่แบบคุณย่าคุณยายเราเนี่ยเขาให้เรามาตั้ง
เขาอยู่กันมาตั้ง
ก็อยากให้ทุกคนน่ะ
กลับไปเยี่ยมย่าเยี่ยมยายเยี่ยมปู่เยี่ยมตาเยี่ยมน้าเยี่ยมคุณลุงคุณน้า
ให้ความสำคัญกับเวลาเพราะเวลาเราอาจจะเหลือเยอะกว่าเขา
ใช่ ใช่
คุณย่าเราไม่รู้ว่าคุณย่าเราจะไปตอนไหน
อืม
ซึ่งคุณย่าเราอายุยืนมากนะน่าจะแบบเกือบ90อะ 86อะไรอย่างเงี้ย
อืม
87ซึ่งเขาอยู่มานานแล้วจริงๆความสุขของเขาอาจจะแค่ต้องการดูเรากินข้าวก็ได้ครับ
ใช่
เห็นเราเคี้ยว
อืม
ข้าวที่เขาซื้อมา
อืม
happy แล้วบางทีเราไปนั่งคุยด้วยเฉยๆ
ก็สนุกแล้ว
แล้วก็ไปเปิดทีวีคุณย่าดูสิเราไปออกที่วีอะไรอันนี้มาย่าก็ดูคุณย่าเนี่ยก่อนที่จะเสียคุณย่าเริ่มความจำไม่ค่อยดีแล้วคุณย่าเห็นเราในทีวีแล้วจำไม่ได้อะคุณย่าบอกว่าใครวะนามสกุลเดียวกับกูเลย
ใช่ ใช เออ
จำหน้าเราไม่ได้เธอเราก็เรียกเราชื่อสลับกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
หรอมันเรียกว่าเตยเหรอ
อะไรแบบนั้นอะ
เออ
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความทรงจำคือเราอะรักคุณย่ามากเราผูกพันกับคุณย่ามากคุณปู่คุณย่าคุณตาเราเสียไปหมดแล้วตอนนี้เหลือคุณยาย
อื มอืม อืม อืม
เราก็เลยพยายามจะหาเวลาให้คุณยายคุณยายก็
ไปแกล้งคุณยายเลยตอนเนี้ยไป
ไปกินข้าวกับยายหรือว่าส่งคลิปให้ยายดูเพราะยายชอบดูคลิปเราพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งให้ดู
อืม เออ เออ นี่แล้วยายเคยดูเราปะยายเคยดูโอ้ยยายชอบเราปะ
ฉะนั้น ดู เดี๋ยวถามให้นะโทรเลยดีกว่าโทรเลยดีกว่า
ขอสมบัติหน่อยได้ปะขอสมบัติขอสมบัติได้ปะ
โทรเลยเพราะว่าคุณแนนจะได้คุยกับคุณยาย
เออเออใช่
เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าคุณยายจะรับไหม
นี่เวลาแกนอนอยู่หรือเปล่าเฮ้ยน่าจะ
นอนเลยบ่ายสองยี่สิบ
บ่ายสอง นอนไหม
คุณย่าเรามี Facebook ด้วยนะ
ใช่เหรอก็เจ๋งอ่ะ
แต่คุณย่าคงเล่นไม่เป็นหรอกเนี่ยยายไม่รับโทรศัพท์
ยายนอนไง
เราจะต้องเปิดเสียงให้คุณย่าคุณยายเราด้วยนะครับเพราะคุณย่าคุณยายเราโทรหาย่าย่าบอกว่าหามือถือไม่เจอมา4 วันแล้ว <laughs> ว่าโทรไปก็ไม่มีวันรับโทรจนแบตหมดอะ พอแบตหมดเขาก็หาไม่เจอไงเอ้าคุณยายไม่รับโทรศัพท์ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอัปเดตนะครับ
โอเค
เดี๋ยวโทรหายายวันหลังฉะนั้นใครที่มีเวลานะครับก็พาเขาไปกินข้าวไม่ต้องเป็นมื้อแพงเขาไม่ต้องการมื้อแพงเขาต้องการเห็นหน้าลูกหลานแค่นั้นเองเนี่ยยายอ่ะ
อืม หรือให้โทรหาเอไหมแกล้งเอ
โทรหาเอ๋ดิ
อ่ะโทรหาเอให้เอแบบตกใจเล่น
แล้ว
เฮ้ย
คุณยาย
งั้นปิดแม่
ว่าไงลูก
คุณยายทำอะไรอยู่
อ้าวยายมาหาน้าเอ๋ที่พัทลุงเนี่ยลูกมานอนหลับอยู่
โอ้โห อ๋อนอนหลับบนรถ
เห็นไหมนอนนอนหลับอยู่
คุณยายไปเที่ยวสนุกไหม
ก็เพิ่งมาถึงลูกไปกินข้าวกลางวันเสร็จแล้ว
แล้วข้าวอร่อยไหม
อร่อย
โอเคกลับวันไหน
กลับวันที่23ลูกตอนนี้อยู่โรงแรม
โอเคเที่ยวให้สนุกยายเดี๋ยวกลับกรุงเทพมาเจอกันเดี๋ยวพาไปกินข้าวนะจ๊ะ
จ้า
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
bye bye ลูก bye bye เดี๋ยวนี้นะบิ๊กถามว่าผมเห็นออกรายการนะก็ ด็อกเตอร์ก็
ไม่ออกแล้วช่วงนี้งานเยอะยายเดี๋ยวค่อยไปปีหน้า
เออเขาก็บอกว่าสงสัยงานเยอะเขาก็เลยพูดอย่างนั้นสงสัยงานเยอะด็อกเตอร์
งานเยอะงานเยอะ
โอเคลูกโอเค
ครับบ๊ายบายครับ
โอเค จ้าจ้า bye bye ลูก
ครับทั้งหมดครับ1นาที1 นาทีเท่านั้นที่คุณสามารถทำได้แล้วมันไม่ได้เสียเวลาชีวิตไปมากเลย
เออ จริง
อ่ะตอนนี้กำลัง
ต่อต่อ Yo what's up
สวัสดีครับ
Yo what's up เอ๋กันไหม
อ่ะโชว์หน่อย
อ่ะ นี่แม่ของฉัน
สวัสดีค่ะ
เอเอกมัยไดนาโม
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงคุณแม่อยู่ครับ
ใช่
อ้าว
ว่าแม่แรดมากแรดแบบแรดมาก
ทำไมว่าแม่เธอนั่นแหละที่แรกอ่ะ
เอาก็ เอามีอะไรจะคุยกันหน่อยอะ
เธอว่าฉันน่าจะเธอดูตัวเองก่อนยังจ๊ะ
อุ้ยเธอดูตัวเองหรือยังจ๊ะ
สวย ฉันคนสวยอยากทำอะไรอะทำอะไรอยู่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 
เธอแน่ใจว่าเธอสวยเหรอ
แม่ทำอะไรอยู่
ดูซีรีส์เกาหลี
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรอ่ะแนวสืบสวนสอบสวนอะไรสักอย่างสนุกมาก
หรอจะเป็นตำรวจเหรอ
แม่ปีใหม่เที่ยวไหนแม่
อยาก ปีใหม่เหรอเที่ยวลาซาน
เที่ยวลาซานไปหายาย
ก็คือ
บ้านยายอยู่ลาซาน
อ๋อคืออันนั้นเรียกเที่ยวแล้วใช่ไหม
เรียกเที่ยวแหละเออ
ไม่ไปไกลกว่านี้เลยเหรอครับ
เออ
ไปไหนได้ได้แค่เนี้ยเส้นรอบวงมีแค่เนี้ยเอกมัยลาซาน
<laughs> อันนี้คือขี่จักรยานไปใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมว่าถ้ามีพ่อแม่ให้โทรหาให้โทรหา
เออ ใช่
ดีกว่าคนที่
อ๋อ
แบบเขาเรียกว่ารู้งี้ก็สายไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
เอ อเผื่อพรุ่งนี้เธอตายอะไรเงี้ยฉันจะได้คุยกับเธอก่อนวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วถ้าพรุ่งนี้ฉันตายเธอรู้ไหมฉันอยากได้อะไร
เออ
เธอตายไปแล้วเธอไม่อยากได้อะไรแล้วเธอยกมรดกให้ฉันทั้งหมด นั่นแหละทองทั้งเซฟก็คือของฉัน
รู้ไหมว่าเขาอยากให้แบบจัดงานแบบไหนรู้เปล่า
ไม่จัดเผาเลย
จริงเหรอ
ถูกต้อง
ใช่แม่กูชอบอย่างนี้เลย
เผาตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลเลยเหรอ
ได้ปะมันมีปะ
แต่ฉันทำบริจาคร่างกายแล้ว
อ๋อ
อ่า
อ่า
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องส่งให้บริจาคร่างกาย
อืม
เออ
ใช่ถ้าเขาไม่รับถ้าเขาไม่รับนะ
เออ ถ้าเขาไม่รับแบบเฮ้ยอะไรอ่ะไม่เอาหุยอย่างเงี้ย
ไม่มันมีจุฬามันไม่รับถ้าอายุถ้าน้ำหนักเกิน50 กิโลมันไม่รับ
เออเหรอ
เฮ้ย งั้นคือไม่รับทุกคนเลยนะ
เออมันก็ไม่เหลือแล้วดิ
น้าเปียกไงน้าเปียกอะจำได้ไหม
เออ
น้าเปียกทำบริจาคร่างกายกับสภากาชาดพอตอนเสียเขาให้โรงพยาบาลเนี่ย add ไลน์กันแล้วก็ถ่ายรูปร่าง
อืม
พอถ่ายเสร็จก็บอกว่าร่างใหญ่ไม่รับ
เออ เอ้า
เพราะว่าพอลงไปในอ่างบ่อเนี่ยมันจะต้องซ้อนกันสองร่างแล้วแบบเดี๋ยวนี้มันทำบ่อเล็ก
<laughs>
ถ้าเกิน 50 กิโลไม่รับ
อ๋อ อ๋
อ๋อแต่ว่าลูก
อ
ทะเลาะกันแทบตายเลย
ตาอะไรเงี้ย มันอาจจะใช้ได้อยู่นะ
เออเอาตาออกไปอย่างเงี้ย
เขาไม่เอาเลย
เออเหรอ
<laughs> โอ้ย
<laughs> เขาปฏิเสธว่ะ
ฝากไปทางโรงพยาบาลจุฬาด้วยครับโรงพยาบาลจุฬาไม่รับคนอายุ น้ำหนักเกิน50จริงๆหรอ
ช่วยออกมาชี้แจงด้วยค่ะ
จริงก็เนี่ยก็เจอกับตัว
เออ
ของน้า
เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลเรื่องนี้ก่อนเพราะมันแปลกอ่ะอืม
เออน่าสนใจน่าสนใจเออน่าสนใจ
เอออันเนี้ยน่าสนใจ
โอเคไม่คุยด้วยแล้วแค่นี้แหละมันมากเกินไปแล้ว airtime เธอเยอะเกินไป
อ่ะอย่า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 
โอเค bye bye I love you
มีอะไรก็โทรมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แม่หาขนมไปให้นะ
โอเค
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ดูดิแค่นี้แม่กูก็มีความสุขแล้ว
โอ้จริง
ได้คุยกับผู้ชายหล่อที่ไม่ใช่พ่อกู
จริง จริงๆเขามีความสุขจนเธอโทรไปนั่นแหละ
<laughs> เขากำลังนอนดูซีรีส์กับผัวเขาอยู่
คุณเห็นไหมว่า
เออ
เรื่องในครอบครัวเนี่ยนะบางครอบครัวเขาก็อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์อันดีอันนี้เราเข้าใจนะแต่ว่าคำว่าสูญเสียคนที่รักหมายถึงใครก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในครอบครัวนะครับ
อาจจะเป็นหมาหรือแมวหรือหนูหรือกุ้งปูอะไรอย่างก็ได้แนนเคยเลี้ยงกุ้งแล้วกุ้งตายก็ร้องไห้อยู่
ใช่ กินปะ
ให้หมากิน
นี่คือ
เพราะมันเป็นกุ้งตัวเล็ก
เธอนี่เธอรักมันจริงๆเหรอ
ไม่คือมันตายแล้วเราก็ไม่อยาก waste นึกออกปะมันเป็นกุ้งที่อยู่ในตู้แบบเขาเรียกว่าตู้ไม้น้ำ
มันคือ crayfish ป่ะ
ไม่ใช่ crayfish มันคือกุ้งตัวเล็กๆกุ้งแดงอะ
กุ้งเหยื่อป่ะ
หรอ
ใช่ไหมกุ้งไว้ให้อาหารปลา
ไม่น่าใช่นะมันคือกุ้งที่เอาไว้ทำความสะอาดตู้อะกุ้งแดงๆสีฟ้า
เอ้า แล้วเธอไป
มีสีแดงสีฟ้า
เธอตั้งใจเลี้ยงป่ะ
ตั้งใจเลี้ยงมากแต่มันฮาราคิรีมันกระโดดตัวเองคือมันเป็นแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีหินขึ้นมาอย่างนี้มันปีนขึ้นไปบนหินไว้แล้วมันกระโดดออกมา
ตายเลยเหรอ
แห้งตาย
เฮ้ยอ้าวแล้วเธอไม่เห็นมันเหรอตอนที่มันยังไม่แห้งอ่ะ
ไม่เห็นเพราะว่าอยู่ข้างบนนอนไงตื่นเช้ามาเอาเหี้ยกุ้งกระโดดลงมาตายก็เลยร้อง
เดี๋ยวนะอยู่ข้างนอกไม่กี่ชั่วโมงตายเลยเหรอ
เออดิ
คือพ่อเราเลี้ยงปลามังกรเธอรู้จักปลาโลวาน่าป่ะ
รู้ปลามังกรกินแมงสาบ
อายุ 8 ปี
เออ
คือตัวใหญ่มากพอมันตายใช่ป่ะพ่อเราก็ให้แบบเหมือนไว้ทุกข์เสียใจมากปลาตัวนี้ตายเพราะอยู่มา 8 ปี เป็นพี่ของตาลอ่ะคือมันเกิดก่อนตาลตาลต้องเรียกมันว่าพี่อ่ะ
โอ้ย
แล้วพอตายเสร็จพ่อไปแช่ช่องฟรีซเพราะว่าพ่อแบบไม่รู้จะทำยังไงกับมันแช่ไว้ก่อน
แล้วใครเอาไปแกงส้มหรือเปล่า
แม่
แม่ทำอะไร
แม่เอาไปให้ลูกน้องกิน เพราะ food จะได้ไม่ waste
ก็จริงอ่ะ
เหมือนสรุปแล้วก็คือแต่เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วเธอหมาเธอตายเธอจะกินป่ะ
จริง มันกินได้หรอ ไม่กิน
แต่กุ้งเธอให้หมากินอ่ะปลาเราก็ให้ลูกน้องกินอ่ะเราต้องมานึกแล้ว
ก็มัน แล้วแต่สัตว์แล้วแต่ประเภทถ้าแมวตายกินปะล่ะกินจาฟาปะล่ะ
ไม่แน่
เธอจะกินจาฟา
คิดก่อนไม่กินหรอก
กินในอ้วนเงี้ยเหรอ
อาจจะตัดหางไว้ <laughs> เดี๋ยวนะ
เอามาเป็นปากกาแทน iPad
แมวเราอ่ะแล้วก็หนูแฮมสเตอร์ตาลที่ตายอ่ะไปฌาปนกิจที่วัดนะครับ
เออ
แล้วก็แมวน่าจะ 300 หรือ 400 บาทหนู
เออราคานี้
หนูเขาบอกว่า100เดียวแล้วกัน <laughs> ตัวมันเล็กมากไม่รู้จะคิดราคายังไง แล้วตาลอ่ะ หนูมันตัวเล็กใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่าเผาไปอ่ะมันอาจจะไม่เหลือที่ขี้เถ้าให้เก็บเข้าใจป่ะไฟมันแรงตาลก็เลยตัดขนไว้
อ๋อ เออ อ๋อ
พอตัดเสร็จก็ไปทำกล่องแบบ RIP อ่ะ
อ๋อ
ไว้เก็บไว้
แล้วก็ใส่เป็นเรซินอย่างเงี้ยเหรอ
สุดท้ายพอเผาออกมาไม่เหลือให้เก็บจริงๆ
โอ๊ย
แล้วก็มีเศษกระดูกเล็กน้อยให้ตาลน่ะเก็บกลับบ้าน ซึ่งไม่รู้กระดูกใคร <laughs> เพราะไอ้เตาเผานั้นอ่ะมันรวมสัตว์ทุกอย่างเออ แล้วก็มีพระมาสวดด้วย
เออ
แล้วเราไปงานศพด้วย
เออต้อง
เราไปงานศพหนูมัน
เออหนู
งานศพหนูมัน
หนูอายุเท่าไหร่
3 ปี 2 ปีกว่าแฮมสเตอร์มันอายุขัยเท่านี้ เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะ <laughs> สุดท้ายแล้ว ปีทั้งปีเรื่องราวเกิดมากมาย แล้วเราก็อยากให้ทุกท่านทิ้งเรื่องเก่า หรือว่าไม่ทิ้งเก็บไว้เป็นประสบการณ์ก็ได้ ถ้าอะไรไม่ดีทิ้งไปอะไรดีเก็บไว้นะครับ เพื่อก้าวไปสู่ปีใหม่อย่างสง่างาม
ใช่
สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข Happy New Year 2026 ครับ
เย้ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง นมใหญ่ ผัวรักผัวหลงตูดใหญ่ เซลลูไลท์น้อยลง ผมขึ้นครบทุกเส้น ใครที่ผมบางก็ไปทำผมซะ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดหน้าก็ไปฉีดหน้าซะ แล้วก็
ถ้าผมแหว่งอ่ะ
ผมแหว่งอย่างเธอก็ต้องไปต่อเขาเรียกว่าอะไรปลูกผมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ปลูกผม ผมแหว่งข้างหลัง
ใครที่คิดว่าตัวเองไม่สวยก็ทำตัวให้สวยขึ้นเนาะส่องกระจกดูว่าเรา
เก็บเงิน เก็บเงิน กินน้ำเยอะๆ สวยขึ้นไหมพี่แนน
มันก็ผิวพรรณดีอัน ผิวสวยป่ะ เนี่ยไปอาบแดดมาผิวยังไม่แห้งเลย ไปอาบแดดมา ผิวไม่แห้ง
<laughs> ขี้อวดว่ะ <laughs> โอเค EP นี้ Happy New Year ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัย รักษาสุขภาพไปตรวจร่างกายด้วยมีใช้เวลาให้กับคนที่รัก
ใช่
อยู่กับคนที่รักตลอดช่วงวันหยุดละกัน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย Happy New Year.